8 ลักษณะของคนมีบุญแล้วก็มีวาสนาดี ลองดูนะครับว่า คนในครอบครัวของคุณนั้นเป็นคนที่มีบุญมีวาสนาดีหรือเปล่ากับ 8 ลักษณะต่อไปนี้มาฟังกันเลย ลักษณะข้อที่ 1 ก็คือ แก่แล้วยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องไปขอคนอื่นใช้ ไม่ต้องรวย แต่มีเงินพอกินพอใช้แล้วก็ไม่ขาดมือ ข้อที่ 2 ก็คืออายุเกิน 60 ปี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือถ้ามีก็ไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ป่วยติดเตียงดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสบายๆ ข้อที่ 3 ก็คืออายุเกิน 70 ปี แต่ยังทำงานคล่องแคล่ว ช่วยตัวเองในภารกิจประจำวัน เดินชมต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้ ข้อที่ 4 ก็คือ ลักษณะที่ 4 ก็คือมีงานทำประจำที่ทำให้เกิดความสุข งานประจำนี้จะเป็นอะไรก็ได้ เช่นการรดน้ำต้นไม้ ให้อาหารหมา ทำงานช่วยสังคม สอนหนังสือ โดยไม่ต้องสนใจว่าได้เงินหรือไม่ ลักษณะที่ 5 ก็คือ มีญาติมิตรหรือเพื่อนมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว โทรศัพท์หรือส่งไลน์หากัน คือแสดงว่าคนนั้นยังไม่ลืม เราไม่ลืมเขา ทำดีกับเขา คนก็จะมีใจคิดถึง ไม่ต้องเศร้าใจอยู่อย่างโดดเดี่ยว ลักษณะที่ 6 ของคนมีบุญและวาสนาดีก็คือ มีการกินอยู่ไม่เป็นภาระ ช่วยตัวเองได้ แต่งตัวเอง กินเองไม่ต้องป้อน อาบน้ำเองได้ อ่านหนังสือหรือจดหมายได้ รับผิดชอบต่อชีวิตประจำวันของตัวเองได้ ลักษณะที่ 7 ก็คือ มีหลักธรรมประจำใจ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีความสุขทุกวัน เจริญสติสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้จิตใจมั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน และข้อที่ 8 ลักษณะที่ 8 ของคนมีบุญก็คือ กินอิ่ม นอนหลับ อยากจะหลับก็หลับ อยากจะตื่นก็ตื่น ไม่เครียด ไม่ต้องรีบเร่งทำตามกำหนดเวลา ใจสงบไม่พลุ่งพล่าน นั่นก็คือ 8 ลักษณะของคนที่มีบุญมีวาสนาดี ใครที่มีครบทุกข้อก็จัดว่ามีวาสนาที่ดีมาก ใครมีน้อยข้อก็คือวาสนาดีรองลงมา ส่วนคนที่ไม่มีวาสนาก็คือ คนที่ไม่มีเลยสักข้อใน 8 ข้อต่อไปนี้นะครับ